ครับวันนี้เนี่ยครับก็เป็นการทำความเข้าใจกันนะครับว่าการดำเนินการของการกีฬาแห่งประเทศไทยกรณีที่มีข้อร้องเรียนนะครับจากท่านอดีตเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับท่านพลตำรวจโทพิสันนะครับซึ่งได้ร้องเรียนมาที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องของกรณีของสมาคมและก็ท่านนายกสมาคมนะครับมีการดำเนินการที่ อาจจะไม่ไม่ถูกต้องตามข้อบังคับต่างๆนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราได้มีการพิจารณานะครับเราไม่ได้ละเลยเลยนะครับตั้งแต่แรกที่เราได้ ข้อรับข้อร้องเรียนมาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้มีการดำเนินการนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับมีการที่ ทำหนังสือถึงสมาคมฟุตบอลถึงท่านนายกสมาคมนะครับในการที่จะให้ข้อเท็จจริงต่างๆให้ข้อรายละเอียดนะครับแก้ข้อกล่าวหาต่างๆนะครับซึ่งการดำเนินการแบบนี้นะครับเป็นการดำเนินการตามกฎหมายวิปกครองนะครับซึ่งจะต้องให้ให้ข้อเท็จจริงอย่างเหมาะสมนะครับเปิดโอกาสให้ได้มีการ เตรียมพยานหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะชี้แจงตอบข้อกล่าวหาต่างๆด้วยนะครับก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีข้อเท็จจริงบางอย่างนะครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย จะต้องจำเป็นที่จะต้องขอเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการถอดถอนท่านเลขาธิการนะครับว่ากระบวนการในการถอดถอนเนี่ยเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับหรือว่าของกฎเกณฑ์ต่างๆของสมาคมฟุตบอลหรือไม่นะครับก็ประเด็นนี้ก็เราก็กำลังเร่งที่จะทำหนังสือถึงสมาคมให้ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับในประเด็นนี้ แล้วก็ต่อมานะครับท่าน อดีตเลขาธิการนะครับท่านพลตำรวจโทพิสันก็ได้ยื่นข้อร้องเรียนเพิ่มเติมมาเมื่อวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งเราได้รับข้อร้องเรียนแล้วนะครับแล้วเราก็ได้วิเคราะห์หาข้อมูลเบื้องต้นแล้วแล้วก็จะได้ทำหนังสือถึงสมาคมฟุตบอลที่อีกนะครับรวมถึงเราก็จะมีหนังสือถึงทางผู้ร้องด้วยนะครับชี้แจงให้ทางผู้ร้องได้เข้าใจนะครับว่ากระบวนการตามกฎหมายต่างๆการกีฬาดำเนินการแบบอย่างถูกต้องทุกอย่างและก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องอย่างเท่าเทียมกันครับ
ครับทีนี้ถ้าถ้าเกิดได้บทสรุปได้ข้อสรุปแล้วเนี่ย
แขนแขนเปลี่ยนข้าง
ทางกกตจำเป็นต้องชี้แจงหรือว่าเปิดเผยให้สื่อมวลชนทราบไหมฮะ
ก็จะจะได้มีการเปิดเผยแน่นอนนะครับว่า มีการกระทำที่มีการผิดกฎหมายผิดข้อบังคับหรืออะไรอย่างหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็จะมีการดำเนินการอย่างไรนะครับซึ่งการดำเนินการของการกีฬานะครับในกรณีที่มีการพบว่ามีการกระทำที่มีความเสื่อมเสียต่อสมาคมนะเราก็จะมีอำนาจตามกฎหมายต่างๆนะครับที่จะให้สมาคมเอ๊ะที่จะให้การกีฬาแห่งประเทศไทยสามารถดำเนินการได้นะครับตั้งแต่เบาไปจนหาจนถึงหนักนะครับตั้งแต่เรื่องของการให้แก้ไขให้ถูกต้องนะครับตักเตือนนะครับเรื่องของการที่จะระงับการปฏิบัติการบางอย่างชั่วคราวหรือไปถึงกระทั่ง เรื่องของการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการนะครับซึ่งก็ต้องดูเรื่องของความหนักเบานะครับเรื่องของเจตนาด้วยเรื่องของความที่ ที่สุดนะครับถ้าในทางปกครองของการกีฬาเนี่ยก็คือต้องมีการ ยกเลิกคณะกรรมการนะครับก็คือ ให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมันยังไปอีกไกลมากนะครับเพราะว่าข้อกล่าวหาต่างๆเนี่ยเรายังไม่ได้ดูกันนะครับว่ามันมีความหนักเบาอย่างไรซึ่งตรงนี้จุดนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ชี้ไปนะครับว่ามีใครกระทำผิดหรือว่าสมาคมกระทำผิดหรือนายกกระทำผิดแต่อย่างใดนะถึงแม้จะมีการ ชี้ไปแล้วนะครับว่ามีการทำผิดข้อบังคับต่างๆเราก็ต้องมาพิจารณาถึงเรื่องของโทษอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งการไปถึงจุดจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่ายังไกลและก็ยังไม่เหมาะสมในเวลานี้ที่จะพูดนะครับ ต้องพูดในฐานะที่เป็นแฟนฟุตบอลนะครับเพราะว่าการกีฬาเนี่ยก็คงจะไปพูดอะไรเกี่ยวข้องกับการดำเนินการของสมาคมฟุตบอลไม่ได้นะครับแต่ในฐานะที่เป็นแฟนบอลคนหนึ่งนะก็ ย่อมต้องรู้สึกผิดหวัง นะครับแต่ก็เราก็ยังเหลืออีกสองนัดนะครับที่เราจะสู้ต่อไปนะครับก็ต้องขอให้กำลังใจนะครับนักฟุตบอลและผู้เกี่ยวข้องกับทีมฟุตบอลชุดนี้ทุกคนนะครับที่จะ สู้ต่อไปแล้วก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับร่วมกันส่งกำลังใจแรงใจไปให้ทีมไทยนะครับอย่างน้อยๆเรายังมีโอกาสแก้ตัวอีกสองครั้งนะครับที่ผิดพลาดไปแล้วนะครับก็คงจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดและแมตช์หน้านะครับที่จะเจอกับทั้งบาห์เรนแล้วก็อาหรับเอมิเรตส์นะครับผมก็อยากที่จะเห็นนะครับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงต่างๆทั้งรูปแบบการเล่นทั้งเรื่องของการ ทุ่มเทต่างๆซึ่งผมเชื่อว่านักกีฬาเนี่ยก็ทุ่มเทอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็เราก็น่าจะมีความพร้อมมากขึ้นนะในส่วนของการกีฬาเนี่ยครับซึ่งเราทำงานของสมาคมฟุตบอลได้นะครับตอนนี้เราก็จะมีการเสนอนะครับที่จะทำงานช่วยเหลือกันนะครับโดยที่จะตั้งขึ้นมาเป็นคณะอนุกรรมการขึ้นชุดหนึ่งนะครับเป็นคณะกรรมการที่เรียกว่า เป็นคณะกรรมการความร่วมมือเพื่อพัฒนากีฬาฟุตบอล นะครับก็จะมีการทำงานกันอย่างใกล้ชิดขึ้นนะครับระหว่างสมาคมฟุตบอลและภาครัฐก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยในการพิจารณาหาแนวทางที่จะสนับสนุนช่วยเหลือในการพัฒนากีฬาฟุตบอลในระยะยาวนะครับ